วันนี้นี่พี่น้องทั้งประเทศนะครับ5ภาคนี่มายื่นข้อเสนอให้กับนายกรัฐมนตรี4เรื่อง นะครับ เรื่องที่1ก็คือเกี่ยวกับปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคาน้ำมันหรือผลกระทบอื่นๆนะครับอย่างเช่นผลกระทบจากการ นโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมทางการเกษตรนะครับส่วนที่1ส่วนที่2ก็มาในเรื่องของการ เข้าไปแทรกแซงการที่รัฐบาลเข้าไปในแทรกแซงองค์การมหาชน ซึ่งเป็นองค์การที่สนับสนุนให้ภาคชุมชนนี่มีความเข้มแข็ง นะครับเช่นสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนี่นะพี่น้อง ชุมชนทั่วประเทศนี่ก็ได้รับการสนับสนุนให้พัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากให้พัฒนาความเข้มแข็งของชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งนะครับแต่ตอนนี้นี่ทางรัฐบาลก็ได้เข้าไปแทรกแซง ไม่ได้ตั้งบอร์ดตามภารกิจของตัวเองนะครับอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยท่านจุติเนี่ย ท่านละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่มา 14 เดือนแล้วแต่งตั้ง จนส่งผลกระทบต่อองค์กรชุมชนทั้งประเทศ นะครับ 70,000 กว่าองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ พี่น้องแกนนำทั้ง 5 ภาควันนี้ก็มาเล่าให้ท่านนายกฟังอยากให้ท่านนายกช่วยในการแก้ปัญหาครับ
แล้ววันนี้จะคิดว่าจะได้เข้าพบนายกไหมครับ
เท่าที่ทราบจากผู้ประสานงานก็พบว่าท่านจะไม่ได้มาพบกับพวกเราหรอกเพราะว่าท่านตอนเช้าท่านก็ประชุมครม.แต่ประมาณ 11 นาฬิกานี่นะครับก็จะมีรัฐมนตรีกระทรวงพม.นี่เข้ามาหารือกับพวกเรานะครับเป็นตัวแทนภาคละ 3-4 คน
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ